สวัสดีค่ะที่ไร่บางแพที่รักนะคะ นะคะวันนี้นะคะ เราเปลี่ยนท่าขึ้นเรือใหม่นะคะ มาขึ้นตรงรถไถนะคะ นี่มีหุ่น ได้กาอยู่ใกล้ๆด้วย เห็นไหมคะ บัวงามๆทางโน้น
เราจะไปเก็บดอกสโนกัน
บัวงามๆก็เต็มเลยเห็นไหมคะปลาก็เยอะ ปลาเล่นอยู่นะเห็นไหม อันนี้นะเดี๋ยวเราจะไปเก็บดอกสโนกัน นี่เห็นไหมคะ เรามาขึ้นท่าตรงนี้แหละ เปลี่ยนท่าใหม่
ตรงไหนดีอะ
ตรงนี้แหละ นี่เดี๋ยวเราจะไปเก็บดอกสโนกันดอกสโนตรงนั้นเต็มเลยเห็นไหมคะ
อ้อมเกียร์หนึ่ง
เรือยนต์
เกียร์หนึ่ง
ใช้เครื่องยนต์พิเศษนะคะ ตรงนี้นะคะที่เรามาเก็บดอกสโนกันนะคะคุณปู่ลองย่ำดูว่าน้ำลึกแค่ไหน เกือบถึงหัวเข่า
วันนี้คุณย่าทิพย์มาทำอะไร
เก็บดอกสโน
เก็บดอกสโหนเป็นวันที่5ครับนี่มีความสุขสนุกสนานกับการเก็บดอกสโหนไร่บางแพที่รักของเราครับ ตามภาษาคนสูงวัยครับ
นั่งเก็บก็ได้นะเห็นไหม
นี่ ตามภาษาปู่กับย่าไร่บางแพที่รักครับ
นั่งเก็บก็ได้นะ
พายเรือออกกำลังกายครับสนุกสนานชิวๆนี่และแล้วผลงานคุณย่าทิพย์ในการเก็บดอกสโหนก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยด
วันีนี้เอามาถุงเดียวได้เยอะมากเลยค่ะ
นี่ ถุงเบลเลอร์เทอร์เลย
เยอะมา
เยอะมากเดี๋ยวก็เอาไปแบ่งปัน
ก นี้เราก็จะเดินทางกลับนะคะ
กลับแล้ว
หลังจากที่เรา เก็บดอกสโหนเกลี้ยงเลยค่ะแถวนี้แต่ว่าเขามีดอกเล็กๆเพียบเลยเดี๋ยวเขาก็บานใหม่นะคะ เยอะมาก นะคะ เยอะมากจริงๆเนี่ยเห็นไหมคะเก็บเกลี้ยงหมดแล้วตรงนี้
แหล่งอาหารไร่บางแพที่รักของเรา นี่
เกลี้ยงเลยเดี๋ยวเขาก็บานใหม่สีเหลือง เราก็จะเห็น <laughs> ตอนนี้นะคะคุณปู่กำลังพายเรือพากลับแล้วค่ะ โหวิ่งอย่างเร็วเลยนะคะปื๊ดปื๊ดเลย นี่นะคะเราก็ กำลังกลับแล้วนะคะผ่านช่องแคบมาแล้วเรียบร้อย นี่ตอนนี้มาถึงสระน้ำรูปหัวใจแล้วเห็นไหมคะ วิวยามเย็นสวยงามมาก คุณปู่พายเรืออยู่ข้างหลัง โอเค นี่อันนี้ก็จะถึงแล้วอีกหน่อยเดียวถึงฝั่งแล้ว นี่ ตึ้ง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 ชึบเกยฝั่งเรียบร้อยแอว โอเคขอบคุณนะคะคุณปู่
เฮ้ย
มาตัวนี้